อ่ะ เดี๋ยววันนี้จะ มารับคนเข้ากิลนะครับ ใครที่สนใจ เข้ากิลมาก็สามารถแบบเออติดต่อได้หรือ add ไลน์มาก็ได้ นี่ ไอ ดี ไลน์ก็จะมีอยู่หน้ากิลเลย ก็แค่ขอกิลเข้ามา add ไลน์เดี๋ยวผมจะดึงเข้ากลุ่มเอง กิลของผม อ่า เป็นกิลชิวๆ ใช้คำนี้ดีกว่า เพราะเดี๋ยวยังไงผมก็เคลียร์เคลียร์ war ของผมเอง ถามว่าบ้านก็จะมีหลังเนี้ยที่เคยได้ แบบอ่ะที่ได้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 ติดติดกันนะ แล้วก็จะมีหลังนี้ แต่ว่าอา scroll มันหายไปแล้ว มันเก็บไว้แค่หกสิบวัน ถ้าใครเคยเห็นชื่อกิลผมได้บ้านก็โอเค ดีใจด้วย เราได้เล่นอยู่ในเซิร์ฟเดียวกัน <laughs> ยอกยอกยอกไอตรงแผนที่ตรงนี้มันเป็น global เออ คือในกิลผมอ่ะมันก็จะมีประมาณหกเจ็ดคนอ่ะที่ช่วยกันตีอ่ะอืมก็มีอยู่แค่นั้นแหละ แต่ถามว่า ทุกคนอ่ะร้อยเปอร์เซ็นต์หมด แต่แค่ขาดสมาชิกในการมีส่วนร่วมส่วนสนุกด้วยที่ทำให้เรากิลเราได้เติบโตมากขึ้น ก็จะมีแบบ เนี่ยบ้านแต่ละบ้านก็จะมี debuff มีอะไรอย่างเงี้ยต่างกันไป อะไรอย่างเงี้ย ถามว่า buff บ้านท่านี้ดีไหม ถ้าถ้ามองรวมๆผมว่า น้ำแข็งเนี่ยก็โอเค แต่ถามว่าตีแล้วได้หินเอาหินมาทำอะไรอะไรอย่างเงี้ย ก็จะมีไว้สำหรับการอัปเกรดตัวไปที่เรียบร้อยที่เราเคยแจ้งกันไว้นะครับ แต่เข้ากิวผมได้อะไรบ้าง แน่นอนเลย ได้บ้าน <laughs> เออ แล้วก็ต่อมาคือ อ่า เจ้า เจ้าตัววัตถุดิบกิล ไอ้ตรงเนี้ย แน่นอนคือเราจะแจกไม่เจ้าไม่ไม่ skill เทพก็พวกพ้องเทพ อ่ะ ถ้าได้บ้านนะ แต่ถ้าไม่ได้บ้านก็โอเค จบเจ้าไม่เล่าหรือไม่ได้อะไรกันทั้งนั้น คือ ส่วน scroll วัตถุโบราณเนี่ยคือจะปล่อยแจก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 ไปทุกๆวัน ส่วนไอ้เจ้าสองตัวเนี้ยก็คือได้บ้านเราก็แจกเพราะว่าเราได้แต้มมาเราก็แจกเลย แต่ถามว่า ถ้าตอนนี้กิลมันใกล้ใกล้เวลสิบแล้วอีกนิดนึง เราก็จะมีคอนเทนต์โคนอสได้ขึ้นมาให้ได้อุปกรณ์โคนอส ว้าว โคตรเท่ และในบ้านก็มีนี่ scroll โชคชะตาเข้ามา แล้วก็จะบวกกับตรงที่ว่าอ่า กล่องกิลแน่นอนครับ พวกคุณจะได้เหมาทุกกล่องทุกทุกระดับทุกรางวัล ของอ่า การตีทำ damage พวกนี้ไม่ต้องห่วง ได้แน่นอน เพราะพลังแค่ สิบ พี มันก็ได้ทุกกล่องแล้วเออ อันดับ อันดับอันนี้คือจริง ๆ ก็ จะบอกไงมันมันปะปลายอ่ะบางทีก็เจ็ดสิบ บางทีก็เจ็ดสิบเอ็ด ประมาณเนี้ย คือมันจะอยู่อยู่ประมาณว่าประมาณไม่เกินหกสิบห้าไม่เคยถึงไม่อันดับไม่เคยสูงกว่าหกสิบห้าและก็ไม่เคยหลุด top ร้อยเออ คือก็พอพอได้พอได้ damage บอสโดยรวมอยู่ ส่วนบ้านก็จะเป็นประมาณนี้ ก็มีอะไรอีกไหมไม่มีแล้วเนาะ รับคนเข้ากิลแค่นี้แหละอย่าไปพูดอะไรเยอะเนาะ ชิวๆไป เออเกือบลืมคลิปสอนตี arena คือจริงๆแล้วอ่ะผมอยากสอนตีนะ แต่คือด้วยความที่ว่าเกมมัน อ่า ผมไม่ค่อยไม่ค่อยเข้าใจการตี arena สักเท่าไหร่ คือหวดหวดอย่างเดียวอ่ะอืม เนี่ย อย่างเนี้ยเรารู้เลยเข้าไปก็แพ้เนี่ยเขาจุติสามตัวเราจุติสองตัวต่อให้เราเวลมากกว่าแล้วยังไงอ่ะ ในเมื่อฝั่งนู้นเขาเป็น collab skill collab มันแรงกว่า skill ตัวธรรมดาอยู่แล้วถูกไหมง่ายๆเลยยังไงก็สู้ไม่ได้เข้าไปก็ไปตายถามว่าต่อให้ไม่รู้อีกสองตัวคือตัวอะไรหรือเขาพลังเท่าไหร่อยู่กิลไหนอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่มีทางชนะเขาได้ เดี๋ยวเราอ่ะอันนี้คือเซตที่ผมเล่นนะเดี๋ยวผมกดเข้าไปให้ดูเลย คือบางทีฝ่ายบุกอ่ะก็ไม่ได้เป็นฝ่ายเปิดก่อนโดนเปิดด้วยเออ โหจุติห้าตัวโหเวลห้าด้วยโซดัน ปั๊บเห็นไหมหายพลังเขาต่างกับเราเท่าไหร่เอง สามร้อย สามร้อยเคถามว่าเขาจุติห้าตัวเราจุติสองตัว ถามว่าไม่ต้องเอาไม่ต้องไม่ต้องนับห้าตัวก็ได้นับแค่ว่าไอ้ตัวนั้นสวนมาตัวเดียวหายหมดเห็นไหมคือแบบอะไรวะ คือฝั่งนู้นมันไม่ติดซีซีเพราะว่ามีโซดันกันสถานะ ไม่ติดใบอะไรอย่างเงี้ยคือ มันก็เลยทำให้แบบยังไงคนที่พลังน้อยกว่าก็แพ้ไปเดี๋ยวเราเราลองตีอีกรอบนึงให้ดู ไม่ต้องไปพูดถึงเลยว่าเฮ้ยต้องมีตัวแก้ทางใช้ใช้ตัวขอบม่วงขอบทองขอบฟ้ามาแก้ทางอย่างงู้นอย่างนี้ไม่ต้องไม่ต้องคิดอะไรมันยุ่งยากคนที่พลังเยอะกว่าชนะคนที่พลังน้อยกว่าส่วนคนที่พลังน้อยและชนะคนพลังเยอะบางทีนะผมพูดเลยบางที ตัวละครคุณได้เปิดก่อน เออถามว่าถ้าทีมเนี้ยไม่มีโซดันนะเราก็จะชนะแต่ถ้าเขามีโซดันก็เรียบร้อยตามนั้น มาดู ถ้าพลังเขาไม่เยอะกว่าด้วยนะเอออ่ะพลังแค่นี้ยังไงก็ชนะ ต่อให้มีโซดันเวลห้าก็เถอะเขาไม่ติดซีซี นี่ไงโดนเปิดก่อนเป็นไง ขายขี้หน้าวะโคตรขายขี้หน้าเลยการันตีว่าได้ชนะเฉย <laughs> เห็นไหมไอ้เขาพลังน้อยกว่าจุติสองตัวเท่ากัน อ่ะจากที่เราวิเคราะห์มานะคือหนึ่ง ดุกเราเวลสามเท่ากับแม่ชีฝั่งนู้นเวลสามโซดันเขาเวลห้าแต่ขณะที่โซดันเราเวลสี่ กบเขาเวลห้ากบเราเวลสอง และตัว sup ฝั่งนู้นเวลสิบคือตัวที่จะโยนโปลิงฮิล แต่ของเรา เวลหกแล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็นตัวป่วน น่าจะเวลแปด แต่ของเราตัวป่วนเวลสี่ เลยทำให้อ่าเห็นไหมทีเนี้ยเห็นความต่างของไอ้นี่ยังอ่า สิ่งที่เรียกว่าเลเวลตัวละคร ต่อให้พลังคุณเยอะแต่เลเวลตัวละครคุณต่ำ คุณก็แพ้ ว่า คือหลักการการตี arena นะ หนึ่งตัวละครคุณเวลน้อยคุณแพ้สองพลังคุณน้อยคุณแพ้ สาม คุณโดนแก้ทางอย่างโซตันอะเอาเข้ามาในทีมทำให้เพื่อนไม่ติดซีซีหรือสถานะอะไรก็ สถานะอะไรก็แล้วแต่ ทำให้คุณโดนสวนได้ง่าย เออ นั่นคือสิทธิ์ที่ทำให้คุณมีสิทธิ์แพ้ สี่ คือคุณโดนเปิดก่อน คุณเดินเปิดก่อนยังไงคุณก็แพ้ถามว่าที่คุณตีชนะคือคุณเปิดก่อนใช่ไหมฝั่งนู้นติดซีซีใช่ไหมเออ จะเป็นคำถามนี้ถามว่าถ้าอย่างอย่างชุดนั้นอ่ะคือเราเปิดไปปุ๊บแช่แข็งเขาไม่ได้เขาสวนมาตัวเดียว เราหายทั้งทีม เอออันนั้นคือต้องคิดแล้วว่าเออพลังมันต่างกันนะอย่างงู้นอย่างนี้นะ ไม่ใช่แบบ อุ้ย ต้องมีทีมที่ตี ตียังไงก็ต้องชนะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ คือจริงๆมันก็ต้องวัดดวงอ่ะ คือละก็อย่างที่เห็นอ่ะ มันไม่มีทางรู้ได้เลยว่าคู่ต่อสู้เรา มีตัวละครอะไรบ้าง หน้าตาเป็นยังไง หรือ เวลอะไร พลังเท่าไหร่ อะไรอย่างเงี้ย อ่ะ เพราะอย่างตัวละคร ตัวละครเนี่ย เห็นมันจะมี status ตัวละครเนี่ย ข้างหลังก็จะมีบวกเลือดเท่าไหร่ อะไรอย่างเงี้ย คือบางคนมาทางสายนี่ก็ เรียบร้อย อ่า สายแบบ อย่างของผมอ่ะ มันไม่ได้เชิงว่าเป็นสายอะ คือตอนเนี้ยมันสเปะสปะเห็นไหม แต่ถามว่ามัน มันตีได้ไหม มันก็ตีได้ คือมันอยู่ในสิ่งที่เรียกว่าความชอบของผม เออ ถามว่ามันจะเป็นสายวิ่ง วิ่งแบบวิ่งจ๋าเลยไหม หรือ อ่า ติ แบบยังไงอ่ะ เป็นสายโคนอสอะไรอย่างเงี้ย ที่แบบมันแบ่งแยกสายอะไรอย่างนั้นอ่ะ คือ ไม่ ไม่เกี่ยวกัน ไม่เกี่ยวกับเรา <laughs> เออ ถามว่าทุกวันเนี้ยตีเพื่อเอาแต้มเฉยๆ อืม ตีเพื่อเอาแต้มเฉยๆ แล้วก็มาแลกทำชุด มาเปิดหาชุดนี่แหละ เพราะว่าชุด Ultimate อ่ะ เราจะได้ status เพิ่ม อันเนี้ย อย่างผมเนี่ยคือ ตีเพื่อเอาชุด เนี่ย เห็นไหม ก็มีครบเนี่ย เท่าไหร่เท่านี้ก็จะได้พลัง damage ได้เพิ่มทุกธาตุอะไรอย่างเงี้ย ถ้าอย่างชุดแบบปกติมันก็มีเหมือนกัน อืม แต่ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยได้ทำ ก็จะไปนั่งทำแบบพวกชุดบอสก่อน เห็นไหม ก็จะมีแบบ เออเนี่ย ชุดบอสไอ้ คล้ายๆกับ วาคิลี่อ่ะ อาร์คแองเจิลอะไรอ่ะ เออเนี่ยก็ปลดครบสองแถบ ก็เป็นสายลูกแก้วสายอาวุธปืน แบบมีอันนี้ก็จะเป็นค้างคาวก็ยังขาดมีดคู่ อ่า ดาบใหญ่ปลดเสร็จแล้ว ก็จะเป็นอินซี อินซีก็จะ อินซีก็จะปลดเสร็จแล้ว ก็จะเป็น ปืนกับมีดคู่ แล้วก็จะเป็นเสือ เสือก็จะขาด ประดับกับลูกแก้ว ก็จะได้เนี่ย ความ ความ ความเสียหายเพิ่มพลังโจมตีพวกของอะไรเงี้ย คือเราสามารถเก็บและทำมาได้นะครับ คือมัน มันก็แบบ ทำทำขึ้นมาเถอะ ไม่ได้ใช้ยังไงเราก็เพิ่มพลังได้ เออ นึกออกใช่ไหม ดีกว่าแบบ ลงแม่งซ้ำตัวเดิมหาชุดที่ต้องการ คือ มันเสียเวลาจริงๆ คือกว่าจะได้ออฟ ออฟที่ใช่ ชุดที่โดนอะไรเงี้ย มันเสียเวลา สู้เรามาทำอย่างเงี้ย ครบปุ๊บ อาทิตย์นี้เราจะทำอะไรก็ได้แหละ มันฟรีสไตล์แหละ เพราะว่าพลังเรามีแล้ว อืม ถ้าได้ชุดมาก็ถือว่าเป็นโบนัสในการคูณพลังขึ้นไปอีก แต่ถามว่าถ้ามัวจะลงหาชุดอะ ชุดไอในดันฝันร้ายอะ คือแบบ อืม ลงแม่งอยู่อย่างนั้นอะ จนกว่าจะได้ชุด ถามว่าถึงตอนนั้นอะ คนอื่นแม่งดันด่านไปถึงไหนตอนไหนแล้วอะ นึกออกใช่ไหม ก็เป็นประมาณนี้นะครับ ขอบคุณมากครับ